ส่วนอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะก็ได้จัดกิจกรรมฝึกอบรมการทำผ้าพิมพ์ลายให้กับกลุ่มสตรีนะคะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่สอดรับกับวิถีชีวิตแล้วก็นำไปพัฒนาต่อยอดได้หลากหลายเหมาะที่จะทำเป็นอาชีพเสริมด้วยค่ะ การอบรมทำผ้าพิมพ์ลายในครั้งนี้มีสตรีจากตำบลอาเยเวงและตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลามาเข้ารับการอบรมค่ะจัดขึ้นที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงโดยมีนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงมาเป็นประธานค่ะส่วนวิทยากรก็คือนางสาวสุไรดามะคาเรงที่มาพร้อมกับวัสดุอุปกรณ์เพื่อให้ผู้รับการอบรมได้ทดลองทำไปด้วยค่ะ ท่านนายอำเภอบอกว่าการฝึกอบรมทำผ้าพิมพ์ลายเป็นโครงการส่งเสริมและพัฒนากลุ่มอาชีพในพื้นที่เพื่อที่จะให้สตรีได้มีทักษะวิชาชีพทำเป็นอาชีพเสริมร่วมกับทำการเกษตรจะได้มีรายได้เพียงพอกับรายจ่ายและมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจในระดับครัวเรือนส่วนวิทยากรก็มุ่งเน้นถ่ายทอดความรู้และการสร้างสรรค์ลวดลายที่สอดรับกับความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าถุงและก็ผ้า คลุมหัวก็ได้และก็ ผ้าเลือปัดค่ะ ก็คือผ้าเลือปัดจะเป็นผ้าชนิดหนึ่งที่นิยมใช้กันมากใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือผู้ชายจะเอาไว้พันหัวส่วนผู้หญิงก็จะเอาไว้คลุมผมหรือว่า ใช้นุ่งเป็นผ้าอเนกประสงค์อะค่ะก็คือใช้ได้หมดเลย
การทำผ้าพิมพ์ลายสามารถขายเป็นผืนผ้าก็ได้หรือว่าจะนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ได้ค่ะซึ่งก็จะช่วยให้สตรีมีทางเลือกในการผลิตสินค้าออกมาจำหน่ายและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือในด้านการตลาดเพื่อให้กลุ่มสตรีสามารถดำเนินกิจกรรมได้ด้วยตัวเองค่ะ การอบรมในครั้งนี้นะคะท่านนายอำเภอก็หวังจะให้เป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนเพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยังการท่องเที่ยวของอำเภอเบตงด้วยค่ะเพราะว่าอำเภอเบตงเป็นแหล่งท่องเที่ยวของทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียค่ะ